พี่ซูมองเห็นได้ไงอ่ะหนูสายตาสั้นหนูมองไม่เห็นเลยอ่ะ มีใครด่าหนูปะ
ไม่มี
I'm so sorry guys.
กูซูมาได้ดูหน้างานตอนสุประกวดไหมไม่ทุกคนนางบอกว่านางเปิดหลังจากนางไปนอนเพราะว่านางกลัว
ไม่เพราะว่าหนูเพราะว่ากุ้งอะอยู่ LA
เออ
กุ้งอยู่ที่ Los Angeles แล้วกุ้งก็แบบรู้ว่าพี่ซูอ่ะ มันวันตัดสินวันนี้อ่ะ แล้วกุ้งก็แบบ อีวันที่ เป็น final เนาะ กุ้งก็แบบเชี่ยกูต้องไปนอนอ่ะไม่สามารถแบบตื่นแบบอยู่ดูได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตื่นมาก็แค่ภาวนาว่าแบบขอให้พี่กูมงขอให้พี่กูมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตื่นมา แล้วทุกข่าวแบบเหมือนทุกแบบสำนักอะก็ขึ้นว่าแบบเออคนแบบโอปอมงโอปอมงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ fuck the fuck
เดี๋ยวอย่าพูดคำหยาบ I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok but like I was like what the fuck
I love TikTok
I love TikTok still I love TikTok still แล้วกุ้งก็เลยไปดูแบบ play like replayed แบบว่าแบบมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
and I was like okay except that แล้วก็แบบเชื่อ like I love my sister so much
I love TikTok
and I love TikTok too. Too. I love TikTok too, not Sue. I love TikTok too. Too. I love TikTok too.
หยุดดิ
But yeah, I was like, okay, it is what it is.
It is what it is.
And I love you. I like her. And yeah,
That's it.
that was it.
That's it. เข้าใจนะทุกคนรู้เรื่อง
Period.
พี่เบียด
จริงๆ เพราะว่าน้องแบบน้องก็เก่งอ่ะ แบบเชี่ยเด็กอายุ 22 อ่ะ
หยุดพูดคำหยาบก่อน I love TikTok
ไม่แต่ก็ love TikTok แต่ก็รักน้องด้วยไงที่แบบเด็กอายุเท่านี้แม่งแบบทำได้ขนาดนี้อ่ะพี่สู
อืม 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 อืม
ก็พูดอะไรไม่ได้เพราะตัวเองไม่เคยมงอ่ะ พี่ซูทานข้าวยังคะโอ้โหเหี้ย โอ้ I love TikTok แต่ว่าพี่ซูกินไปเยอะมากเลยค่ะ
เนี่ย
พี่กุ้งอยู่ที่ LA คนเดียวเหรอคะ
กูไม่ get เวอร์ I love TikTok
อืม ทุกคน ไป follow กุ้งหน่อยได้ปะ
เออทุกคนกุ้งอยากไลฟ์
อยากไลฟ์ TikTok มากเลยอ่ะ
โมไม่ได้นะ TikTok อะ
นี่ไงกำลังจะผูกโบ
ผูกดีๆ
กำลังจะผูกโบ พี่ซูทานข้าวแล้วค่ะสำหรับใครที่ถามนะคะ
ฉันดูไปดูมาหน้าเหมือนวีนาเวอร์ใครเหมือนวีนา
มองไม่เห็นอะ
โกงสายตาอันนี้มาก
ตาบอดอะ พี่ซูอ่านให้หน่อยได้ป่ะหนูสายตาสั้นอะ
กลัวพี่กุ้งโดนปิดไลฟ์ ก็เนี่ยพูดหลุดแต่คำอะไรเนี่ย
ก็จริง
พี่กุ้งก็บอกพี่กุ้งเหมือนวีนาหวาย
เออ แก วีนาหน้าเหมือนเจ้าหญิงจาสมิน
เออ
เอาอะไรมาเปรียบเทียบกับก
กุ้งหน้าเหมือนอลาดิน
ู <laughs> กุ้งหน้าเหมือนในนี่ค่ะ ปลาหมอคางดำ
ไม่ใช่ วันเนี้ยฉันดูเธอหน้าเหมือนไอเนี้ยที่มันแบบว่า what my girlfriends look like when she's out and what she looks like she's at home อะที่มันเป็นตัวการ์ตูนโผล่ขึ้นมาเคยเห็นปะ
No, you never sent it to me.
เฮ้ยก็เล่นทุกคน เอาละ
แกแล้วฉันสายตาสั้นอะ อี
อย่า
ต้องขอโทษนะคะที่ต้องแบบ เพราะว่าสายตาสั้นจริงๆพยายามอ่านอยู่ ว้าย กุ้งเหมือนเจ้าหญิงที่กินกบ
เจ้าหญิงเลย
ผิดค่ะกุ้งกินเขียด
เอาละเออ
แกผิดนะแกผิดสุดๆเจ้า กุ้งเจ้าหญิงกบเจ้าหญิงกบคือใครวะ
เออใครก็ได้คือเปิดปัดลงมาข้างล่างได้แล้ว message ใหม่มา
ฉันกินเขียดอะ พี่ซูได้หนังสือ พี่ซูหนูไม่อยากอ่านอะมันดูแบบเหมือนคนอ่านภาษาไทยไม่ได้อะ
พี่สูได้ทำหนังสือให้น้องย่างหนังสืออะไร หนังสืออะไร มีคนเฮ้อแล้วอ่ะเฮ้อ โอลา เจ้าหญิงที่ชุดเขียวๆไง
อ๋อ
ราพันเซลเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาบอกว่าเจ้าหญิงกบ
เทียน่าอะไรคือเทียน่า
เจ้าหญิงที่ จูบกับกบปะ แล้วหนูไม่ดูดิสนีย์ด้วยอ่ะ
ที่จดเป็นความรู้ตอนตอบคำถาม เดี๋ยวถ้าเจอจะบอกให้คือมันต้องทำการบ้านเองแหละ
แกฉันจะบอกให้นะ พี่ซูเป็นคนฉลาดนะแบบ เวลาเหมือนเวลาที่กุ้งแบบพี่ซูมีเรื่องนี้มา เหมือนเวลาที่แบบปรึกษาอะไรพี่ซูอะ แล้วพี่ซูจะตอบแบบ เหมือนกุ้งคือกุ้งอะจบป.6 จริงๆเว้ย แล้วเหมือนแบบได้คำตอบจากพี่ซูที่แบบจบแบบ master แบบจบแบบ
เวอร์มาก
ไม่จริงๆแบบเหมือนคนแบบมีสติแบบ ไม่รู้อะแต่ว่าแบบพี่ซูแบบให้คำตอบได้แบบดีมากอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนฉลาดอะเพราะว่าพี่ซูชอบอ่านหนังสือกุ้งก็ชอบอ่านหนังสือ แต่
เธอที่ขำพี่ซูคือตัวท็อปห้องเก่งฉลาดแต่ขี้ลืมไปนิด ขี้ลืมอ่ะฉันเป็นคนขี้ลืมมาก
พี่ซูหนูก็ขี้ลืม
ขี้ลืมมาก
พี่ซูหนูขี้ลืมกว่าพี่ซู บางทีอะหนูลืมแบบกุญแจรถหรือลืมอะไรไว้ในตู้เย็นอะ
อืม
พี่ซูว่าคงไม่แบบขี้ลืมขนาดนั้นอะ
ลืม ช่วงประกวดฉันขี้ลืมมากเลยนะฉันขี้ลืมสุดๆจริงๆลืม
แต่พี่ซูอะเป็นคนที่ฉลาดมากเว้ยแกฉันจะบอกให้ว่าแบบ เวลาที่ฉันแบบต้องการแบบ advice จากพี่ซูอะ บางทีฉันแบบ เออทำไมกูคิดไม่ได้วะ จริง
พี่ซูคือเด็กแสบที่เวลาสอบได้คะแนนเต็มไม่จริง หรอ
ไม่พี่สุอ่ะเป็นเด็กแบบอย่างนี้แต่โอเคถ้าเป็นแบบเด็กแสบใช่ปะพี่สุจะเป็น feel แบบ แกฉันไม่ได้อ่านหนังสือมา ฉันไม่รู้หรอกฉันติวให้แกไม่ได้หรอกฉันไม่ได้อ่านหนังสือมา แต่จริงๆเป็น top ของห้องค่ะ แล้วเพื่อนหมั่นไส้นี่คือพี่สุ
จริงเหรอ
อืม แบบแกฉันไม่ได้อ่านหนังสือมาแกจะมาเอาอะไรจากฉัน
ไม่ฉันว่าฉันอะเป็นคนที่ เหมือนฉันอะเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะแต่ว่าคิดว่าตัวเองอะไม่ได้อ่านหนังสือเยอะ
ก็นั่นไงเพื่อนเลยหมั่นไส้
แต่ว่าเวลาเพื่อนถามมาคือตอบด้วยความจริงใจว่าแบบว่า ไม่มั่นใจ
ก็ใช่ไงก็กำลังพูดอยู่นี่ไง ว่าเป็นคนแบบนั้น
มันก็เลยไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองเต็มร้อยว่าแบบฉันได้ฉันนั่นแบบมีความ
แบบแก ฉัน ฉันว่าฉันไม่รู้ นู่นนี่นั่นเฉลยเป็น
เออฉันว่า
top ของห้องเพื่อนหมั่นไส้
เพื่อนคนไหนไม่เห็นมีใครหมั่นไส้จะเลย
ก็ฉันไม่ได้เกิดปีเดียวกันกับเธอไง
ไม่มี <laughs> ถ้าปีเดียวกันจะหมั่นไส้เราเหรอ ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
ก็อาจจะใช่
เออ ไม่ใช่เม็ดทุกคน
แต่พี่ซูเป็นแบบนั้นจริงๆพี่ซูแบบ แกพี่ซูเขาเป็นคนฉลาดเว้ยแบบ เป็นคนฉลาดอะ
ไม่ใช่คือซูอะชอบคิดว่า อะไรที่เรารู้แล้วอะมันก็จะมีอะไรที่เราไม่รู้ แล้วพอเรา ไม่
เรื่องเดียวที่พี่ซูไม่รู้คือเรื่องของคนอื่นค่ะ จริงๆ <laughs> แค่นั้นเลย เรื่องเดียวที่พี่ซูไม่รู้คือเรื่องของคนอื่น <laughs> Yes
ก็คือตามอะไรไม่เคยทัน
for real
เอามีคนบอกเอา
จริงๆ แก พี่ซูเป็นคนฉลาดเว้ย พี่ซูเป็นคนที่แบบ มี I don't know, she's like smart girl.
ฉันว่าฉันเป็นคนมีเซนส์
เซนส์ด้วยแล้วก็ทันคนแล้วก็ เป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะ เป็นคนที่อ่านหนังสือที่แบบ อ่านหนังสือที่แบบมัน
พี่ซู4.0
ให้สติปัญญา
ใช่ใช่ ฉันชอบอ่านหนังสือ
อืม
feel พวกที่แบบพัฒนา mindset อะแล้วว่าเวลาตัวเองสมมติแบบอยู่ในจุดที่แบบว่าลบหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
มันจะจับทางได้เวลาอ่านหนังสืออะไรแบบนั้นเยอะๆ แล้วมันจะดึงตัวเองกลับมาได้
ใช่
เรื่องที่พี่สูไม่รู้คือ blocking อะถูก
ไม่รู้อะ
blocking คืองงมาก
blocking คืออะไรหรอ
blocking แบบ prelim final อะ
ไม่รู้จักอะ
blocking คือเวลาเดินต้องเดินยังไงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แหมอันนั้นมันอ่านไม่ได้เนอะมันต้องฝึกเดินอะ
พี่สุขาแต่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านก็สนุกนะคะ เหนื่อยอ่ะ
แก
นอนยังไม่พอเลยตอนประกวดอะ
กุ้งขอพูดได้ปะการที่เรายุ่งเรื่องของชาวบ้านอะมันแบบ
ว่า เอาละอ่ะ ฟัง
Can I say it?
<laughs> What are you gonna say?
I don't know. แต่ว่าแบบโอเคมันอาจจะแบบ สนุกสำหรับเราแต่ว่ามันไม่ได้แบบเจริญปัญญา
มีคนบอกน้ำตาลไลฟ์อยู่
น้ำตาล is my bestie too.
ฉันเหมือนไม่ได้ ฉันไม่ได้ ฉันกับนางไม่ได้ฟอกันนะสิในเนี้ย